กองทัพน้อยที่ สอง มีภารกิจคือ ควบคุมบังคับบัญชาต่อหน่วยที่มาขึ้นการบังคับบัญชา ขีดความสามารถ ควบคุมบังคับบัญชา กำกับดูแลการปฏิบัติของหน่วย ดำเนินการกลยุทธ์ไม่เกิน ห้ากองพล จัดตั้งที่บัญชาการหลักได้หนึ่งแห่ง และที่บัญชาการทางยุทธวิธีได้หนึ่งแห่ง และสามารถเคลื่อนย้ายด้วยยานพาหนะในอัตราได้ แม่ทัพน้อยที่สองท่านปัจจุบันคือ พลโทปิยพล ฐิตวัฒนานนท์ กองทัพบกโดยกองทัพน้อยที่สอง เปิดรับสมัครคัดเลือกทหารกองเกินเข้ารับราชการทหารกองประจำการ โดยวิธีร้องขอกรณีพิเศษด้วยระบบออนไลน์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า จึงขอเชิญชวนน้องๆชายไทยที่มีคุณสมบัติครบถ้วนตามที่กองทัพบกกำหนดดังนี้ หนึ่ง ทหารกองเกินที่มีอายุ สิบแปดถึงยี่สิบ ปีบริบูรณ์ สอง ทหารกองเกินที่มีอายุ ยี่สิบสองถึงยี่สิบเก้า ปีบริบูรณ์ ซึ่งเป็นผู้ที่ผ่านการตรวจคัดเลือกทหารกองเกินแล้ว แต่ไม่ถูกเข้าเป็นทหารกองประจำการ สาม ไม่จำกัดวุฒิการศึกษา สำหรับสิทธิประโยชน์ของผู้ที่สมัครโครงการพลทหารออนไลน์ สามารถเลือกหน่วยบรรจุได้ทั่วประเทศจำนวน ห้าร้อยเก้าสิบสี่ หน่วย สิทธิประโยชน์ของทหารกองประจำการ ระหว่างประจำการได้รับเงินเดือน เบี้ยเลี้ยงประจำ เงินเพิ่มค่าครองชีพชั่วคราว ได้รับสิทธิการรักษาพยาบาล กรณีเข้ารักษาที่โรงพยาบาลสังกัดกระทรวงกลาโหม โดยไม่มีค่าใช้จ่ายตลอดระยะเวลาประจำการ สวัสดิการทั่วไป ได้รับเครื่องแต่งกายทหาร และอุปกรณ์การฝึก รวมถึงสิ่งอำนวยความสะดวกอื่นๆได้รับการส่งเสริมและให้โอกาสทางการศึกษา สามารถเข้ารับการศึกษาเพิ่มเติม ได้รับการฝึกอบรมอาชีพในด้านต่างๆ ในสาขาที่สนใจ โดยในปีที่ผ่านมา กองทัพน้อยที่สอง มีการอบรมวิชาชีพให้กับทหารกองประจำการของหน่วย ได้แก่ ช่างบำรุงรักษาเครื่องปรับอากาศในบ้าน และการพาณิชย์ขนาดเล็ก ช่างล้างแอร์และติดตั้งแอร์ ช่างเชื่อมโลหะช่างทำเฟอร์นิเจอร์ ช่างเทคนิคการติดตั้งและบำรุงรักษาระบบเซลล์แสงอาทิตย์ และโรงเตาเผาถ่าน สิทธิประโยชน์หลังปลดจากกองประจำการ มีโอกาสรับราชการ โดยได้รับคะแนนสอบเพิ่ม ภาควิชาการ สอบบรรจุเข้าเป็นข้าราชการตามที่ส่วนราชการและเหล่าทัพกำหนด โควต้าสอบเข้าเป็นนักเรียนทหารทุกเหล่าทัพ โดยอัตราส่วนทหารกองประจำการ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ มีสิทธิ์เข้าร่วมโครงการจัดหางานทั้งภาครัฐและเอกชน สมัครใจ รับใช้ชาติ สร้างโอกาส สร้างอนาคต สนใจสมัครทหารกองประจำการกองทัพน้อยที่สอง สามารถสมัครได้ด้วยตัวเอง ผ่าน ดับเบิลยู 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 ดอท อาร์ ซี เอ็ม ดอท อาร์ ที เอ ดอท เอ็ม ไอ ดอท ที เอช สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ร้อยเอกอภินันท์อาจฤทธิ์ สมัครกันมาเยอะๆนะคะ